สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับพ่อวัดกับพี่แหลมเนาะพี่น้องเนาะจ้าตอนนี้ พ่อวัดก็กำลังขมักเขม้นจ้า มื้อนี้เฮาสองคนมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮาสองคนมาเฮ็ดคลองใส่ไก่จ้าตอนนี้เฮาก็ใกล้สิประสบความสำเร็จแล้วล่ะพี่น้อง <laughs>
ขั้นตอนปูยาง
จ้าตอนนี้พ่อวัดกำลังถากหน้าดินอยู่จ้า นี่ล่ะเฮาสิเฮ็ดคลองใส่ไก่อันนี้เฮาสิเอาไว้ถ้าหดผักทั้งสองข้างจ้าโครงการในอนาคตคือพ่อวัดสิปลูกผักปลูกดอกไม้จ้ะอยู่ไว้ ไว้ถ้า ชม
พัน
อืมมาเทศพันธุ์พร้อมจ้ะ นี่ล่ะจ้ะความสุข หัวให้ไปนะเฮา
มาเด้อพี่น้อง
<laughs>
มาถักซอยพระวันนั่นไหนยังมาเท่า
เป็นได้จ้ากล้ามขึ้นไปพ่อ
ดีดี ได้ก็
กล้ามขึ้นไปจ้ะ
กล้ามขึ้นอยู่ครับออกกำลังกายเป็นการประจำเลยแล้วก็เฮ็ด
จ้ะ
เฮ็ดงานเฮ็ดงานออกใส่กำลังสิล่ะแต่ว่าเป็นยามมื้อเช้า
จ้ะ จ้ะ
บ่ได้หักโหมหยังดอกครับค่อยๆเฮ็ดไป
จ้ะ เราสิพาเบิ่งคลองใส่ไก่ของพระวัดที่เราขุดไว้อันนี้เราใส่ระบบมือจ้ะบ่บ่ได้ใส่ระบบแมคโครดอกจ้ะ ใส่ระบบมือขุดล้วนๆจ้ะ ความลึกของ ของคลองใส่ไก่ของพระวัดนี่จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเซนติเมตรถึงห้าสิบเซนจ้ะพี่น้องนี่ล่ะ
ประมาณ หัวเข่า
ประมาณท่อหัวเข่านี่ล่ะจ้ะส่วนความกว้างตรงนี้เนาะความกว้างอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะเฮาก็ฝึกให้เรียนไปเรื่อยๆจ้ะอันนี้ก็ผักที่บงไว้ก็กำลังงามจ้ะนี่ นี่จ้ะหัวให้ไปนะของเฮาจ้ะ ความสุขเกิดขึ้นได้กะเมื่อที่เฮาเฮ็ดเองสร้างเองจ้ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้หาหยังจ้ะ อยู่กับ ใจเฮานี่ล่ะพี่น้องถ้าใจเฮาสู้เอ้า อิหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอจ้ะ พี่น้องว่าบ่เนาะพี่แหลมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
บรรยากาศดีป่ะครับพี่น้อง
จ้ะบรรยากาศดีดีจ้ะเนี่ย ตอนนี้ผักเขากำลังใหญ่จ้ะ อันต้นน้อยๆข้างหลังนี่กำลัง กำลังใหญ่ได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะเฮาหัวก็แปรผัก แปรผักคือหยัง ก็คือการบงผักนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง พ่อสิเอาออกติจ้ะ
ครับ
เอาออกก่อนแม่นบ่
นิดนึงเพราะว่ามันสิปรับมาบ่ได้
จ้ะ ตอนนี้อยู่สวนเฮาปลูกอีหยังแหน่แล้วก็จะมีปลูกผัก จ้ะ ทางพุ่นก็สิมีปลูกกล้วยเมื่อวานเนี่ยเฮาเอากล้วยตานีมาลงเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ พอดีพี่แหลมเฮ็ดงานฝีมือ เอ่อก็เลยขาดแคลนเรื่องกล้วยใบใบตองสิแม่จ้ะ ก็เลยนี่ล่ะ ปลูกกล้วยไว้ ทั้งหลังจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังใหญ่แน่แล้วอันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าจ้ะกล้วยอ่องบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้สิเอาบักพริกบักเขียมาลงจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อกล้วยตานีจ้ะพี่น้องปลูกแล้วเมื่อวานนี่นะจ้ะ นี่ล่ะ ปลูกหน่อกล้วยตานีเอาไว้ถ้า อันเอาใบไปเฮ็ดใบตองงานใบตองสิแม่จ้ะ นี่ล่ะปลูกไว้ประมาณสิบขุมจ้ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ หัวให้ไปนะของเฮาจ้า กำลังสิเริ่มเขียวจ้ะเนี่ย สู้กันกับความแล้งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้เป็นกระท่อมน้อยจ้ะเป็นเถียงนาน้อยที่ อันพี่แหลมสั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะนี่เพิ่นก็เฮ็ดให้งามงามอันไทบ้านชัยมงคลเพิ่นเฮ็ดมาให้ นี่ล่ะจ้ะ ฝีมือของช่าง อันช่างต้อยจ้ะช่างต้อยเพิ่นอยู่บ้านชัยมงคลจ้ะ นี่ล่ะกับแฟนเพิ่นเฮ็ดมาให้ บอกว่าพี่แหลมฝากอันประชาสัมพันธ์แหน่เด้อซันว่าเนี่ยผู้ใดอยากได้ กะสั่งมาได้เด้อซันว่าอัน ช่างต้อยกับน้องหยังน้อแฟนเพิ่นน่ะน้องหยังก็พ่อ
แล้วก็จ้า
น้องหยังเฮือแฟนเพิ่นน่ะแหม
ผู้ใด
อันผู้เฮ็ดเถียงนาให้เฮานี่แหมจ้ะ
น้องเจี๊ยบเก่ง
น้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบจ้ะน้องเจี๊ยบแฟนคลับพี่แหลมนี่ล่ะ นี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดงามอยู่เด้พี่น้องนี่ฝีมือเพิ่นดีอยู่ จ้ะนี่เฮ็ดงามดีอยู่ นี่ล่ะจ้ะเป็นเถียงนาไม้ไผ่จ้ะเนี่ยก็พอได้ส่วนได้อยู่ เพิ่นเฮ็ดพื้นเรียบดีดีเบิ่งเนาะเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะอันนี้พี่แหลมก็มักอัน มักยาฆ่าแมลงไว้ก็จะมีบักพริก หัวหอมแดงจ้ะแล้วก็ มีอัน พวกอัน เอ่อผงชูรสแหน่จั่งซี้แหมบำรุงบำรุงพืชผักให้มันใหญ่มันงามอันนี้ก็สิห้อมอ้อมด้วยอัน ตาข่ายไปซื้อมาอยู่ร้านศรีจันทร์น่ะพี่น้อง ไปซื้อมา ไอ้ไม้หนึ่งเนาะเพิ่นก็ขายในราคา สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ก็ซื้อมาอ้อมไก่ไว้นี่ล่ะจ้ะมันเป็นด่างสีขาว จ้ะ รอบนี้ก็จะว่าสิปลูกสะระแหน่มื้อเช้าไปหาซื้อสะระแหน่บ่ได้จ้ะ ปลูกสะระแหน่อ้อมไว้แต่กินมื้อนี้ก็มีในผักชีมาหว่านพร้อม นี่เพราะว่าเราขุดไว้ เราว่าสิไปเพาะพันธุ์ปลาอยู่ <laughs> นี่ล่ะจ้ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของ นี่ล่ะจ้ะของพ่อวาด อันชีวิตหลัง หลังลาออกจากราชการก็นี่ล่ะใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะจ้ะแต่ก่อนพ่อวัดเราก็รับราชการเนาะบัดนี้เราก็ อยากมีอาชีพที่อิสระเลาว่าก็เลยหันมาเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ ว่างจากการเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็สินี่ล่ะ อยู่กับหัวไร่ไปนาใช้ชีวิตแบบสำบายสำบายบ่ได้ บ่ได้ผูกมัดกับไผจ้ะแบบอิสระเสรี
ปลูกมาแต่กับแลมนี่
<laughs> อิหยังก็จ้ะ
ปลูกมาแต่กับแลมนี่
<laughs> ติ เป็นไดพ่อ พ่อใช้เวลาจักมื้อจ้ะน่ะในในการขุดบ่อนี่จ้ะ
จริงๆการใช้เวลาบ่โดนหรอกครับก็สองสามมื้อ
สองสามมื้อเนาะพ่อเนาะ
ตามประสาแห้งของผู้เฒ่าล่ะ
จ้ะ
<laughs> แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ธรรมดาครับบักจกทางทางหญ้า
จ้ะ โอ้
บ่บ่แม่นบักจกเอ่อขุดดินเด้อ
บักจกได้หญ้า
ได้หญ้าซื่อๆ
ปากมันเปียๆ
ปากเปียๆธรรมดา
มีขายอยู่บ้านโนนลังนี่ล่ะบ้านใกล้ๆนี่ล่ะใกล้ๆนานี่ล่ะร้อยห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยซื้อแต่สมัยปีกายนี่ล่ะ
ร้อยกว่าบาท เฮ็ดแบบบ่ฟ้าวเฮ็ดไปเรื่อยๆ
จ้ะเฮ็ดแบบสำบายสำบายเฮ็ดด้วยใจรัก อันที่จริงดินดินมันแก่นอยู่เดะแต่ว่าเพราะว่าเราใส่น้ำมา อันเฮ็ดไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาน้ำมาไว้มื้อรุ่นมาแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดได้หน่อยหนึ่งลงไปแล้วก็เอาน้ำมาไว้จั่งซี้แหมจ้ะมันดินดินมันก็อ่อนลงอ่อนลง
แล้ว เฮ็ดแล้วแล้วไปนอนเวร
เฮ็ดเอานอนเว็นติ
แม่น
<laughs> นี่แหละจ้ะ
เท่านั้นก็
อีกจักหน่อยให้พ่อวัดเลาถากไอ้เกลี่ยดินให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วก็เราก็สิเอาผ้ายางดำๆมาปูจ้ะ อันพ่อพ่อวัดเลาสิพยายามปรับพื้นให้มันเสมอกัน เพื่อที่ว่าผ้ายางที่เราซื้อมานี่มัน มันผืนบ่ใหญ่ เราก็เลยว่า สิทบกันสองชั้นนี่ล่ะจ้ะพี่น้องสิพาเบิ่งผ้ายาง สิทบกันสองชั้นนี่ล่ะแล้วก็สิปูมันค่อย มันค่อยสิหนา ที่จริงผ้ายางมันก็หนาอยู่ นี่จ้ะ ผ้ายางมันหนาอยู่ แต่เผอิญว่าร่องของเรานี่มันบ่ใหญ่ จ้ะมันเป็นร่องน้อยๆเฮ็ดน้อยๆไว้สำหรับอั่นหดผักหดหมี่ซื่อๆจ้ะเราก็เลยสิปูทบกันสองข้างแล้วก็สิเอา ตะปูมาตอกยึดไว้แล้วเราก็สิเอาดินกลบอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว อันขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวพี่แหลมสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะอั่นพี่พี่น้องเนาะ จ้ะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวขอเฮ็ดงานช่วยพ่อวัดก่อนจ้ะ อาความสุขสำบายจะมีแก่พี่กับน้องสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ